จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตัวละครที่ฉลาดกว่า Rick Sanchez ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งในตอนนี้ และบอกเลยว่าจะทำทุกคนช็อกอย่างแน่นอน แถมการมาของพวกเขายังส่งผลต่อเนื้อเรื่องไม่น้อยกว่าครั้งไหนๆเลยอีกด้วย พวกเขาเป็นใครกัน และมาที่โลกทำไม เหตุการณ์จะจบลงในทิศทางไหน ไปหาคำตอบพร้อมกันได้ใน Rick and Morty Season 6 อี พี ที่ หก ครับ และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ฝากจ่ายค่าผ่านทางให้กับพวกเรา Tooney Tunes กันคนละหนึ่งไลค์นะ หรือใครที่หลงมาดูแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอาล่ะถ้าจ่ายเรียบร้อยแล้ว ไปลุยพร้อมกันกับผม กล้า Tooney Tunes กันได้เลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่บ้านครอบครัวสมิธเหมือนอย่างเคย ริกที่วาง Energy Drink ผู้สนับสนุนหลักก็กำลังนั่งดูทีวีข้ามมิติอยู่ ซึ่งหนึ่งในข่าวนั้นเป็นข่าวของประตูมิติยักษ์ที่อีวิมอร์ตี้ได้เปิดค้างเอาไว้อยู่แบบนั้น และไม่มีคนไปปิดมันแม้แต่ริกเองก็ยังคงทำไม่ได้ ทำให้ยิ่งตอกย้ำว่าอย่างน้อยก็มีคนสองคนที่ฉลาดกว่าเขาและนำหน้าเขาอยู่แหละนะ ส่วนอีกคนก็คือริกไพรม์นั่นเอง โดยระหว่างนั้นมอร์ตี้ก็เดินมาหาริกพอดี เพราะถึงเวลาที่ต้องไปโรงเรียนสักที แม้ช่วงผจญภัยจะไม่ค่อยได้ไปก็ตาม แต่ปัญหาก็คือเบธกำลังทำงานอยู่ เจอรี่ก็ยังนอนไม่ตื่น มอร์ตี้เลยจะให้ริกไปส่งที่โรงเรียนแทน ริกหยิบปืนข้ามมิติตัวเก่งออกมาปรับจูนให้มอร์ตี้ดูว่าไอเทมประจำเรื่องนี้จะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งแล้ว หลังจากพังไปเมื่อตอนจบของซีซั่นที่ห้า แต่ณตอนนี้มันยังไม่เสถียรเท่าที่ควรจะเป็น เวลาเปิดประตูมิติก็เลยยังจะมีปีศาจแปลกๆโผล่ออกมาอยู่ เพราะงั้นวันนี้เราเลยจะขับรถไปที่โรงเรียนกัน และก็เป็นรถธรรมดาด้วยนะ ไม่ใช่ยาน Space Cruiser แต่อย่างใด จริงๆมันก็ดีนะ ที่ได้พักจากเรื่องการเดินทางข้ามมิติบ้าง มอร์ตี้ได้พูดถึงชีวิตปกติที่ทำให้เขารู้สึกดีมากๆ อย่างน้อยที่ตอนนี้เขาก็มีชีวิตปกติสุขเหมือนกับเด็กทั่วไปนะนะ แต่กลายเป็นว่าทำให้ริกโมโหอีก เพราะการที่มอร์ตี้พูดถึงการข้ามมิติอยู่บ่อยๆ ทำให้ความคิดของริกฟุ้งซ่าน แต่ความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่หรอกครับ ริกมันก็แค่โมโหตัวเองที่ซ่อมปืนไม่เสร็จสักทีต่างหากล่ะ ภาพตัดมาที่โรงเรียนแฮร์รี่เฮิร์บสัน มอร์ตี้เดินเข้ามาในห้องขณะที่ครูโกลเด้นโฟสอนเลขตามปกติ ทว่าทุกคนกลับแตกตื่นกันมากๆ และครูโกลเด้นโฟเองก็บอกให้นักเรียนทำแบบปฏิบัติการมอร์ตี้ทันที ซึ่งก็คือการหลบอยู่ใต้โต๊ะนั่นแหละครับในตอนนี้ทุกคนต่างกลัวมอร์ตี้กันหมดว่าจะพาเอเลี่ยนอะไรแปลกๆมาที่นี่อีกหรือเปล่า เพราะรู้ว่ามอร์ตี้สามารถเดินทางข้ามมิติได้ รวมถึงครูโกลเด้นโฟด้วยที่ก็กลัวมอร์ตี้มากๆเช่นกัน และขณะนั้นเองโรงเรียนทั้งหลังก็สั่นเทาขึ้นมาอีกครั้งแบบไม่ทราบสาเหตุพอดี ดีแกทำอะไรอีกล่ะ ไอปีศาจตัวกระจิ๋ว ครูโกลเด้นโฟเขย่ามอร์ตี้ด้วยความโกรธแค้น แต่มอร์ตี้เองก็ยังงง เพราะเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะก่อนภาพจะเผยให้เราเห็นยานรูปทรงล้ำสมัยลำใหญ่ยักษ์ลอยอยู่เหนือท้องฟ้าราวกับเป็นพระเจ้าของโลกใบนี้ ไม่มีใครรู้ว่าใครคือเจ้าของยานลำนั้น และเขามาที่นี่โดยสาเหตุอะไรกันแน่ ข่าวช่องดังต่างรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นไปทั่วโลก ผู้มาเยือน มิตร หรือศัตรูกันแน่ ณประเทศอียิปต์ที่ซึ่งผู้มาเยือนได้ทำการลงจอดผู้นำการทหารสั่งให้ทุกคนยกปืนรอถ้าเจรจาไม่สำเร็จก็เห็นทีต้องลงมือหากจะยึดครองโลกใบนี้ก็ต้องผ่านศพของชาวอียิปต์ไปให้ได้ซะก่อนล่ะแต่ทว่าเรื่องสุดช็อกกำลังจะเกิดขึ้นเพราะผู้มาเยือนที่เราคิดว่าควรจะเป็นเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดฉลาดแบบในหนังมันกลับกลายเป็นไดโนเสาร์สามตัวที่เดินออกมาทำลายปืนของทุกคนอย่างง่ายดายและถามคำถามสุดงงกับทุกคนไว้ว่าเดี๋ยวนี้ลิงหัวล้านแล้วเหรอซะอย่างนั้น การปรากฏตัวของผู้มาเยือนอย่างไดโนเสาร์ล้ำอนาคตถือเป็นวาระระดับโลกเลยทีเดียวผู้นำทุกคนต่างเข้าร่วมประชุมเกี่ยวกับหัวข้อนี้นำโดยมิสเตอร์พีหรือท่านประธานาธิบดีของเรานั่นเองไดโนเสาร์ตัวหนึ่งถามต่อหน้าทุกคนว่าไหนพวกเราที่เหลือล่ะไปไหนกันหมดมิสเตอร์พีก็ได้จะตอบว่าตายไปหมดแล้วเพราะตั้งแต่ทุกคนที่นี่จำความได้นะยุคไดโนเสาร์ก็ได้ผ่านไปหลายล้านปีแล้วแต่ไดโนเสาร์ทั้งสามก็ยืนยันว่าอย่างน้อยมันก็ต้องมีหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่บ้างสิเพราะเหล่าไดโนเสาร์นั้นได้เติบโตและเริ่มวิวัฒนาการบนโลกใบนี้จนกระทั่งเทคโนโลยีของพวกเขาเริ่มก้าวไกลไประดับดาวเคราะห์และนับจากนั้นผู้กล้าไดโนเสาร์หลายตัวที่บรรลุทางธรรมก็ตัดสินใจทำความดีโดยการออกไปช่วยดาวเคราะห์ดวงอื่นทั่วจักรวาลให้เติบโตเป็นเวลาหลายล้านปีแต่มันก็น่าแปลกใจมากๆเพราะณปัจจุบันถิ่นกำเนิดของพวกเขาบนโลกกลับถูกปกครองโดยเหล่ามนุษย์ที่แต่ก่อนเคยเป็นแค่กระรอกซะงั้นทว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกไดโนเสาร์จะกลับมาทำหน้าที่ที่ควรจะเป็นนั่นก็คือการช่วยเหลือให้สิ่งมีชีวิตต่างๆได้ปรับตัวและวิวัฒนาการเพราะงั้นปล่อยให้หน้าที่ในการพัฒนาโลกตรงนั้นเป็นของเราซะเถอะพวกคุณเนี่ยก็แค่พักร้อนกันไปเพียงแต่เป็นพักร้อนที่ถาวรนะนะจงทิ้งงานที่ทำซะแล้วก็ใช้ชีวิตสุขสบายแบบไม่ต้องทำงานกันไปเถอะท่านประธานาธิบดีที่ไม่มีทางเลือกมากนักจึงยอมตามน้ำไปเพราะดูทุกคนในที่ประชุมจะเห็นด้วยกับพวกไดโนเสาร์ส่งผลให้โลกใบนี้ค่อยๆแปรเปลี่ยนไปผู้คนต่างไม่ต้องทำงานทรัพยากรที่เคยขาดแคลนก็ถูกเสกมาง่ายๆจากเทคโนโลยีของไดโนเสาร์อัตราว่างงานพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มนุษย์ทุกคนเข้าสู่วัยเกษียณก่อนวัยกำหนดเพราะไม่ต้องหาเงินอีกต่อไปตอนนี้วิถีชีวิตบนโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว มนุษย์โลกหลายคนเห็นด้วยและยกย่องไดโนเสาร์ว่าเป็นพระเป็นเจ้าผู้เปลี่ยนแปลงของจริงแต่หลายคนก็กลับไม่เห็นด้วยเพราะการยึดครองโลกแบบเอาเรื่องการว่างงานมาอ้างเนี่ยมันโคตรจะไม่แฟร์เลยและถือเป็นการดูถูกมนุษย์มากๆว่าเป็นพวกไร้สติปัญญาราวกับสัตว์มีชีวิตอยู่ไปวันๆโดยหนึ่งในนั้นก็คือเบธที่รู้สึกตัวเองไร้ประโยชน์สุดๆนั่นแหละรวมถึงซัมเมอร์เองก็เซ็งเหมือนกันเพราะพวกไดโนเสาร์มันกำจัดพวกรสนิยมในเด็กทั้งหมดทำให้ TikTok ของซัมเมอร์ร้างจนไม่มีสักไลค์เลยอีกด้วยริกบอกว่าไม่เห็นจะต้องเครียดเลยตลกดีออกนะที่ได้เห็นทุกคนอยู่ในสถานะเดียวกับเจอรี่น่ะทีเนี้ยเบธซัมเมอร์และก็มอร์ตี้เลยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยนี่เรามีผู้เชี่ยวชาญเรื่องการว่างงานอยู่ในบ้านเลยนี่หว่าก็เลยเดินไปปรึกษากับเจอรี่เพื่อจะได้คำตอบว่าทำยังไงดีให้รู้สึกไม่ไร้ประโยชน์เกินไป งานเนี่ยก็เรียกว่าเข้าทางสิครับ ในที่สุดโอกาสแจ้งเกิดของเจอรี่ก็มาถึงสักที ไม่มีอะไรเหมาะสมไปกว่านี้อีกแล้ว อาศัยช่วงที่ทุกคนรู้สึกไร้ค่าแบบนี้นี่แหละ เจอรี่ที่ซุ่มเขียนหนังสือของตัวเองในช่วงว่างงานมานานหลายปี เตรียมส่งไปให้สำนักพิมพ์ ตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือปฏิวัติวงการ เพื่อหวังว่าเคล็ดลับที่เขาว่างงานจะช่วยให้ทุกคนรู้สึกมีค่าขึ้นมาได้ ภายใต้ชื่อหนังสือที่โคตรจะไม่น่าอ่านสุดๆว่า Never Trying Never Fails by Jerry Smith หรือไม่ต้องพยายามก็ไม่ต้องผิดหวัง โดย Jerry Smith นั่นเอง อืม แค่ชื่อเรื่องก็สัมผัสได้ถึงความสิ้นหวังในชีวิตแล้วนะ ซึ่งขณะนั้นเองอยู่ๆท่านประธานาธิบดีก็เพจมาหาริกเพื่อขอคุยส่วนตัว เห็นบอกว่ามีธุระสำคัญ ริกก็เลยรีบไปเจอท่านผู้นำที่ร้านบาร์บีคิวทันที โดยมิสเตอร์พีบอกกับริกว่าเขาไม่สามารถทนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้ต่อไปแล้วแรกๆการไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะมันก็อาจจะดีหรอก แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว คุณช่วยกำจัดเจ้าไดโนเสาร์พวกนี้เพื่อปลดปล่อยเผ่าพันธุ์ของเราได้ไหม เพราะทำแบบนี้มันดูถูกกันชัดๆแต่ริกก็ปฏิเสธ เพราะจริงๆ เขาก็ไม่เคยให้ค่ามนุษย์ที่มี ไอ คิว ต่ำๆแบบนี้อยู่แล้ว เว้นแต่ท่านผู้นำจะให้อะไรเขาเป็นการตอบแทน ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นมันไม่ใช่เงิน หากแต่เป็นเวทีออสการ์ที่มีริกเป็นผู้จัดงานเองต่างหากละเว้ย ท่านประธานาธิบดีที่อยากให้ริกกำจัดไดโนเสาร์ใจจะขาด ก็เลยจำใจให้คำมั่นไปแบบนั้น ถ้าริกไล่พวกมันไปได้ แกเอาเวทีออสการ์ปีนี้ไปของตัวเองไปเลยแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่กลุ่มไดโนเสาร์ครองโลกที่กำลังไว้อาลัยเพื่อนๆที่จากไปอยู่ ริกก็เดินมาถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเริ่มเข้าประเด็นว่าตัวเองไม่เหมือนมนุษย์โลกทั่วไปหรอกนะ แต่เป็นคนที่มีระดับสติปัญญาเทียบเท่ากับพวกไดโนเสาร์เลยแหละ และเขาก็พอมีความรู้เรื่องพหุจักรวาล บางทีเขาจะพาไดโนเสาร์ไปยังมิติคู่ขนานที่พวกเพื่อนๆไดโนยังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะ แต่ทว่าริกดันรู้ความจริงสุดตะลึงว่าพวกไดโนเสาร์มันฉลาดและเทพมากๆกว่าที่เห็น ถึงขนาดเดินทางข้ามมิติได้ตั้งแต่หลายล้านปีก่อนแล้ว และได้ค้นพบว่าการเดินทางข้ามมิตินั้นไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย จึงเกิดวิวัฒนาการพร้อมกับนโยบายที่ว่าจักรวาลเดียวมีความจริงเดียวขึ้นมา ซึ่งพวกนั้นเชื่อว่าเป็นรูปแบบการใช้ชีวิตที่สูงที่สุดแล้ว พร้อมกับขิงอีกด้วยว่าอุปกรณ์ข้ามมิติของริกนั้นด้อยกว่าของพวกเขาหลายขุม แล้วก็เสกปืนของจริงให้ริกดู ที่ไม่ใช่แค่ปืนข้ามมิตินะ แต่มันเป็นปืนทะลุมิติเลยต่างหาก เพราะปืนนี้มันสามารถมองเห็นอีกฝั่งได้ก่อนจะโดดเข้าไป ไม่ใช่ประตูมิติสีเขียวกลวงแบบริก แถมยังขิงอีกด้วยว่าถ้าจะให้ปิดรอยแยกยักษ์นั่นน่ะให้บอกเขานะ เพราะว่าเขาช่วยได้ ริกที่รู้สึกเสียหน้าสุดๆ เพราะเหมือนโดนลากมาตบกลางสี่แยกว่าไดโนเสาร์นั้นฉลาดกว่าก็เลยเดือดจัด แล้วบอกว่าไม่ต้องมายุ่ง เขาปิดรอยแยกนั่นเองได้น่ะ แค่ยังไม่อยากทำเท่านั้นแหละ แต่ความจริงแล้วก็คือยังหาทางไม่ได้นั่นแหละครับ ไดโนเสาร์ก็เลยพยายามปลอบไม่ให้ริกหงุดหงิด โดยการยื่นโบรชัวร์ไขข้อข้องใจกับไดโน ให้เพื่อจะบรรเทาอาการหัวร้อนลงได้บ้าง ซึ่งตรงจุดเนี้ยเรื่องก็ได้บอกกับพวกเราครับว่ายังมีสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งที่ฉลาดกว่าริกอยู่ ข้อยืนยันตรงนั้นคือไดโนเสาร์สามารถเดินทางข้ามมิติได้มาก่อนริกนานมากๆแถมยังมีปืนข้ามมิติเวอร์ชันที่โคตรเทพกว่าด้วย ไม่แน่พวกไดโนเสาร์สามตัวเนี้ยมันอาจจะมาจากพหุจักรวาลของจริงที่ข้ามมาจากรอยแยกหลุมดำมาก็ได้นะ ตรงนี้เรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ ขอติดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะเรื่องอ่ะมันยังไม่ได้เฉลยครับ เอาล่ะ เรามาดูเนื้อเรื่องกันต่อ พอไดโนพูดจบ เขาก็ส่งริกกับมอร์ตี้วาร์ปกลับไปยังบ้านทันที ยิ่งทำให้หัวร้อนเข้าไปใหญ่ นี่พวกเอ็งคิดว่าครองโลกได้แล้ว จะสถาปนาตัวเองเป็นพระเจ้าที่จะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ คิดผิดแล้วเว้ย ริกทำลายปืนทะลุมิติทิ้ง แล้วก็พยายามหาทางล้มไดโนเสาร์ลงให้ได้ ด้วยการตามหาความจริงบางอย่าง ที่พวกนั้นอาจจะหลบซ่อนอยู่ ถ้าเจอช่องโหว่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะเอามาเล่นงานไดโน ให้มันเผ่นกระเจิงจากโลกไปเลย เริ่มต้นด้วยการตามหาเบาะแสในโบรชัวร์ที่เหมือนเป็นการอวยประวัติตัวเองของพวกนี้ก่อนเลย โดยในที่แรกนั้นเป็นดาวที่มีสิ่งมีชีวิตคล้ายกับบีเวอร์ โดยในความทรงจำของดาวดวงนี้จำได้แค่ว่าพวกไดโนเสาร์คือพวกตีนกะโหลกและได้สูญพันธุ์ไปนานแล้ว ซึ่งทฤษฎีที่พวกเขาเสียดายก็คือเหล่าตีนกะโหลกมักจะจัดคอนเสิร์ตกันบนหลุมขนาดยักษ์นี่ คงจะดีถ้าได้ดูกันสดๆอะเนอะอ่ะโอเค ที่นี่ดูไม่น่าจะมีอะไร เพราะพวกบีเวอร์มันก็บือแบบนี้แหละณดาวดวงที่สองก็เหมือนจะยังไม่มีอะไรคืบหน้าเหมือนกันครับ เพราะดาวดวงนี้เรียกไดโนเสาร์ว่าบาสเกตซอร์และมีทฤษฎีของตัวเองว่าไดโนเสาร์ชอบกินซุปหม้อรวมกัน เพราะมีร่องรอยของหลุมยักษ์อีกหลุมหนึ่งที่ว่ากันว่าเป็นอภิมหาชามดิน ตรงจุดเนี้ยริกก็เลยพอจับจุดได้แล้วแหละครับว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับหลุมยักษ์แน่ๆ ถ้าดาวดวงที่สามมีหลุมยักษ์อีก แปลว่าสิ่งที่เขาคิดจะต้องใช่ชัวร์ๆและก็มาถึงดาวดวงที่สามที่เนี่ยมีทฤษฎีเชื่อว่าไดโนเสาร์ไม่ได้เดินไปตามดาวดวงนี้ แต่ความจริงพวกมันไถสเก็ตไปต่างหาก ริกก็เลยเดาไว้ก่อนเลยครับว่าดาวดวงนี้คงจะมีหลุมยักษ์สักที่หนึ่งไว้ให้ไดโนเสาร์ไถสเก็ตอย่างแน่นอน แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ ดาวเคราะห์ที่ไดโนเสาร์เคยไปเยือนทั้งสามดาวเนี่ยมีอุกกาบาตยักษ์ตกลงมาทั้งสามดวงเลยเนี่ยนะต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆริกก็เลยไถสเก็ตลงไปสำรวจและก็ได้พบกับสัญญาณของสิ่งมีชีวิตในเศษอุกกาบาตลูกนั้นจริงๆแจ็คพอตละมันไม่ได้มีความลับอะไรซ่อนอยู่หรอกแต่พวกมันน่ะมีเหตุผลที่ต้องซ่อนตัวต่างหากล่ะในที่สุดริกก็เจอช่องโหว่ที่จะสวนกลับพวกไดโนเสาร์ได้แล้วและก็ดึงหลานมาฟัดด้วยความดีใจสุดขีดโดยไม่ถามมอร์ตี้สักคำภาพตัดกลับมาบนโลกกลุ่มไดโนเสาร์ล้านปีทั้งสามกำลังให้คำปรึกษาเหล่ามนุษย์ที่ปรับตัวไม่ได้หลังจากมีภาระที่ลดลงอย่างรวดเร็วอยู่และก็ได้แนะนำวรรณกรรมเล่มหนึ่งให้กับคนตกงานได้ฟังให้ตัวเองรู้สึกมีค่าขึ้นมาบ้างซึ่งหนังสือเล่มนั้นน่ะมันคือหนังสือของเจอรี่ที่ถูกตีพิมพ์มาแจกฟรีซะอย่างนั้นครับและที่แย่กว่าก็คือพวกไดโนเสาร์มัน crop เครดิตออกทั้งหมดเจอรี่ที่อยู่ในงานด้วยก็เลยฉุนขาดด่ายับแบบไม่แคร์สื่อ ทว่าขณะนั้นเองริกก็โผล่มาขัดจังหวะซะก่อนเพื่อเผยความจริงให้ปรากฏต่อสายตาชาวโลกจริงอยู่ครับที่ไดโนเสาร์ไม่ได้เลวร้ายจริงอยู่ว่าไดโนเสาร์ช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่เราดีขึ้นแต่ความเลวร้ายมันคือสิ่งที่จะตามมาต่างหากริกฉายภาพให้ทุกคนเห็นหลุมขนาดยักษ์ของดาวต่างๆทุกดวงที่ไดโนเสาร์ได้ไปเยือนและบอกว่าท้ายที่สุดดาวเหล่านั้นจะถูกหินอวกาศมหึมาพุ่งชนเหมือนกันหมดซึ่งจะพรากทุกชีวิตออกจากทุกสรรพสิ่งไปด้วยเสมอที่เนี้ยคำถามก็คือเอ้าแล้วทำไมอุกาบาตทำลายล้างดาวเคราะห์ถึงติดตามไดโนเสาร์มาล่ะ ริกก็เลยอธิบายให้ทุกคนฟังโดยภาพภาพนี้ว่าขณะที่สัตว์เลื้อยคลานสปีชีส์เดียวกับไดโนเสาร์กำลังวิวัฒนาการถึงขั้นสูงสุดและออกไปช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตทั่วทั้งจักรวาลจนกลายเป็นพ่อพระแม่พระแบบตอนนี้อยู่เนี่ยก็มีสิ่งมีชีวิตอีกแบบหนึ่งที่เป็นขั้วตรงข้ามกำลังวิวัฒนาการอยู่ใต้ดินเหมือนกันซึ่งสิ่งมีชีวิตชนิดนี้จะเต็มไปด้วยความเกลียดชังและความเห็นแก่ตัวโดยเติบโตมาในรูปแบบหินที่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกอะไรนอกจากความโกรธแค้นเท่านั้นยิ่งไดโนเสาร์เป็นพ่อพระมากขึ้นเท่าไหร่อุกกาบาตลูกนี้ก็จะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นซึ่งนั่นหมายความว่าทุกที่ที่ไดโนเสาร์ไปสร้างความเจริญเอาไว้ในท้ายที่สุดอุกกาบาตลูกนี้ที่เปรียบดั่งระเบิดเวลาก็จะพุ่งมาทำลายเข้าสักวันอยู่ดีและข่าวร้ายที่สุดในตอนนี้ก็คือไอ้เจ้าเนี่ยมันกำลังพุ่งมาทำลายโลกโดยตรงแล้วเวรละสิแบบนี้มันข่าวร้ายสุดๆเลยล่ะ สิ่งที่ริกประกาศออกไปนั้นสร้างความแตกตื่นอย่างมากต่อผู้คนมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะถ้าชีวิตดีขึ้นแต่กลับต้องมาตายกันหมดไดโนเสาร์จึงถูกกดดันจากชาวเมืองให้ออกไปจากโลกซะก่อนที่อุกกาบาตจะตามมาพุ่งชนความจริงแล้วไม่ใช่ว่าพวกไดโนเสาร์มันทำลายล้างอุกกาบาตไม่ได้หรอกนะครับแต่พวกเขาพยายามหาสันติวิธีโดยที่ไม่ใช้ความรุนแรงต่างหากซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แน่นอน และในที่สุดพวกเขาก็จำต้องตัดสินใจลาขาดจากโลกใบนี้ไม่งั้นจะได้เห็นศพนับล้านต้องถูกพรากไปเพราะพวกเขาแน่ๆงานนี้บอกเลยว่าริกชนะผู้ที่เหนือกว่าได้อย่างเฉียบขาดก็จะทิ้งท้ายให้ทุกคนติดตามชมงานออสการ์ปีนี้ด้วยล่ะ หลังการจากไปของไดโนเสาร์อาชญากรรมก็กลับมาพุ่งสูงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นประวัติการณ์ทรัพยากรกลับมาขาดแคลนตลาดหุ้นกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งผู้คนก็ต้องกลับมาทำงานน่าเบื่อน่าเบื่อของตัวเองกันต่อไป และแน่นอนในตอนนี้ความเชื่อต่อผู้คนเกี่ยวกับไดโนเสาร์ได้กลายมาเป็นด้านลบโดยสมบูรณ์ถึงขนาดวันที่ไดโนเสาร์ผู้เคยเป็นเหมือนพระเจ้าต้องลาขาดโลกใบนี้ผู้คนกลับร้องเฮด้วยความดีใจแทนที่จะร้องไห้เสียใจซะงั้น ริกนั่งดื่มฉลองกับมิสเตอร์พีกันเมาแอถึงชัยชนะในครั้งนี้และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดูจะดีขึ้นด้วยเช่นกันและที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ท่านผู้นำก็จัดให้ตามสัญญากับงานออสการ์ที่ริกอยากได้ในฐานะผู้จัดงานและชายผู้ปราบไดโนเสาร์ลงได้อีกด้วยแหม่สมใจอยากแล้วใช่ไหมตาริกทว่าช่วงพักหลังเวทีนั้นริกกลับได้ข่าวจากซัมเมอร์มาว่าพวกไดโนเสาร์กำลังเรียกร้องความสนใจและรอความตายจากอุกกาบาตยักษ์ที่ดาวอังคารอยู่ริกได้ข่าวดังนั้นก็เลยรีบไปหาทันทีแต่ต้องขับยานไปนะครับเพราะปืนข้ามมิติมันยังพังอยู่ และพอมาถึงที่นี่เราก็ได้รู้แผนการของริกว่าตาแก่เนี่ยมันจะยั่วให้ไดโนเสาร์ยอมทิ้งกฎไม่ใช้ความรุนแรงของตัวเองไปเพราะหมั่นไส้ที่ทำโดยฉลาดกว่าแกเลยพยายามจะบอกว่าเขาจะยอมเสียสละตายไปพร้อมๆกับสหายไดโนเสาร์มันนี่แหละแต่พวกไดโนเสาร์มันรู้ทันอยู่แล้วริกอะมันไม่ได้จะยอมตายจริงๆแต่มาเพื่อยั่วชัดๆเจตนาของพวกเขาคืออยากเสียสละให้มันจบๆไปจริงๆแบบเนี้ยมันเรียกว่าความไม่เห็นแก่ตัวแต่กับริกมันไม่ใช่ครับมันคือความใจแคบหยุมหยิมล้วนๆไดโนเสาร์เลยจะเดินมาวาร์ปริกกลับไปที่บ้านแบบที่เคยทำแต่ก็ไม่สำเร็จแฮะเพราะริกทำอุปกรณ์ป้องกันไว้แล้วเรียบร้อยเพื่ออย่าพวกไดโนเสาร์ให้เจ็บแสบซะบ้างว่าความเห็นแก่ตัวกับความไม่เห็นแก่ตัวมันก็เหมือนเหรียญสองด้านนั่นแหละที่ท้ายที่สุดแล้วมันก็คือเหรียญเดียวกันไม่มีใครดีสุดไม่มีใครร้ายสุดเหมือนกับเราที่ตอนนี้เหมือนพระเจ้ากับพระเจ้าเพียงแต่คนละอุดมการณ์เท่านั้นดีแหละรูปแบบการใช้ชีวิตที่ถูกต้องมันควรจะเป็นแบบนี้สิก็ได้ก็ได้ฉันโอเคนะกับบทสุดท้ายของพวกนายที่ต้องตายบนดาวอังคารกับชายแก่นิสัยเสียคนเนี้ยริกพูดยั่วโมโหไดโนเสาร์ในวินาทีสุดท้ายก่อนอุกาบาตจะพุ่งชนดาวอังคารจนพวกเขาต้องยอมทำลายกฎของตัวเองใช้ความรุนแรงทำลายอุกาบาตจอมพิโรธแบบเฉียดฉิวเพื่อ save ชีวิตชายแก่ธรรมดาอย่างริกไอ้ชั่วเอ้ยแกมันหน้าด้านหน้าขยะแขยงที่สุด ไดโนเสาร์ด่าริกซะยับแต่ริกก็ยินดีกับพวกนั้นที่ยังไม่ตายเพราะความฉลาดในอีโก้โง่ของตัวเองและก็ยินดีกับตัวเองอีกด้วยที่ทำให้พวกชอบขิงกลืนน้ำลายตัวเองได้แต่ทว่าความพีคก็คือไดโนเสาร์ที่ฉลาดกว่าริกจริงๆก็เลยทำความดีประชดริกอีกครั้งด้วยการโชว์ปิดรอยแยกหลุมดำพหุจักรวาลแบบชิวๆฉีกหน้าริกซะเลยทั้งที่ริกพยายามปิดมันมามากกว่าครึ่งซีซั่นไอ้บ้าเอ้ยพวกแกทำบ้าอะไรวะเราสร้างเรื่องจากไอ้รอยแยกนั่นได้ทั้งซีซั่นเลยนะเว้ยหรืออย่างน้อยก็ยังได้ตั้ง สองสาม ตอนเน้นๆเลยริกด่าพวกไดโนเสาร์ด้วยความหัวร้อนจัดๆก่อนพวกนั้นจะขึ้นยานบินออกจากดาวอังคารไปปล่อยให้ริกเดือดจากการโดนฉีกหน้าอยู่แบบนั้นนั่นแหละ ก่อนภาพจะตัดกลับมาที่บ้านของครอบครัวสมิธอีกครั้งทุกคนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วเว้นแต่เจอรี่ที่ยังหมกมุ่นกับหนังสือของตัวเองอยู่อย่างนั้นเพราะเล่มแรกถึงจะถูกละเมิดลิขสิทธิ์ไปแต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะเล่มที่สองนี้เขาก็เลยจะเขียนหนังสือชื่อเจอรี่สมิธนำเสนอโดยเจอรี่สมิธมันซะเลย เพื่อจะได้ป้องกันเวลามีคนเอาหนังสือของเขาไปเผยแพร่จะได้รู้ว่าเรื่องราวมันเกี่ยวกับเจอรี่สมิธแต่มันก็ติดปัญหาอยู่ที่หัวของเขาตันมากๆในตอนนี้คิดอะไรมันก็คิดไม่ออกอยู่ดีเพราะมัวแต่นึกถึงไดโนเสาร์พวกนั้น และก่อนตอนนี้จะจบลงก็มีเสียงระเบิดดังมาจากโรงรถราวกับเป็นเสียงที่คุ้นเคยที่พวกเราได้ยินกันมาตลอดริกตะโกนเรียกมอร์ตี้ให้ไปหาและภาพตรงหน้าเขาคือชายแก่สวมชุดกาวคนเดิมกับปืนข้ามมิติในมือที่กำลังเปิดประตูมิติสีเขียวที่คุ้นเคยอีกครั้งก่อนจะกระชากคนจากมิติที่หมวกสวมคนไว้บนหัวมาให้ดูเป็นขวัญตาว่าพอเท่ากันกลับมาใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสำเร็จแล้ว ตาซ่อมการเดินทางข้ามมิติเสร็จแล้วโว้ยก่อนจะให้มอร์ตี้มายืนใกล้ๆ แล้วหลอกว่าจะพาไปบูฟเวิลด์กับเดินทางข้ามมิติกันเหมือนวันวานอีกครั้ง แต่ริกที่เก็บกดมานานก็เลยยิงประตูมิติฆ่ามอร์ตี้ไปมาเพื่อความสะใจ ตามแบบฉบับตัวละครดิบๆ ดั้งเดิมของเรื่องริกกับมอร์ตี้และการกลับมาครั้งนี้บอกเลยว่าจัดเต็มเรื่องจิตกะสังคม มีเนื้อเรื่องเก่าๆ และแน่นอนกลิ่นอายการผจญภัยสุดคลาสสิกของตาหลาน ฉบับดั้งเดิมจะกลับมาแล้วโว้ย Here we go Rick and Morty time ได้เวลาริกกับมอร์ตี้แล้วโว้ย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ อี พี นี้ โห เอาเรื่องสุดๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ในที่สุดเราก็ได้รู้แล้วครับว่าริกไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลอีกต่อไปแล้ว และหลังจากนี้คงจะมีตัวละครประเภทนี้ออกมาอีกบ่อยๆแน่นอน แต่อย่างว่าแหละนะครับ ถึงจะฉลาดน้อยกว่าบางเรื่อง แต่ริกก็ยังคงหาทางเอาคืน คนที่ทำให้เขาเสียหน้าได้อยู่เสมอนั่นแหละเนอะเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะริกมีแผนเสมอยังไงล่ะ แต่ความจริงแล้วคือใช้ skill ตัวเอกล้วนๆนั่นแหละ ไหนใครดูมาแล้วชอบตอนนี้บ้าง คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กับพวกเรา Tooney Tunes กันให้ครบ สามพัน ไลค์ด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะ จะได้ทำออกมาบ่อยๆเลย หรือใครที่ผ่านมาแล้วชอบคอนเทนต์ของเรา แล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ